จะมาแกล้งยายกันก็คือกูอะจะไปบอกยายว่าเออเนี่ยแฟนมาอะไรเงี้ยคือมึงต้องพูดภาษาเกาหลี
อ๋อ 잘 지내셨어요?
เกาหลีอย่างเดียว
เป็นคนดีก็โอเค
아, 감사합니다.
เธอรักหลานสาวยายเหรอ
어
สวัสดีค่ะพบกับ channel คำสิงแฟมิลี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคนเดิมเฮ้ยทำไมต้องหลบด้วยวะ
안 녕하세요 สวัสดีครับผม KyutaeOppa นะครับทุกคน
ปะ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 
คือกูต้องกูมึง
อะไรอะไร
อะไร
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 อะไรล่ะและอะไรทำไมอะ
ทำไม อะไร
ทำไมอะ
อะไรล่ะ
อะไรล่ะแหมมึงมาหากูที่บ้านค่ะแหม เนี่ยรถมันจอดอยู่หน้าบ้านมันมาหาเบสเองเว้ย
มึงดูเวลาก่อนจะ5 ทุ่มแล้วมึงอ่ะ
มันคิดถึงเบสนะคะทุกคนมันก็เลยมาหาเบสที่บ้านนะคะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
เฮ้ยวันนี้กูจะชวนมึงทำอะไรอย่างหนึ่ง
เนี่ยไม่ฟังกูเลยทุกคน
<laughs> ฟังกูก่อนนี่มึงฟังกูก่อนดิ
ทำไม อ้าวกูก็ฟังมึงไม่มึงก็ฟัง
คือปกติมันอะเคยเจอพ่อกับแม่เบสนะคะแต่ว่ายายเนี่ยยังไม่เคยเจอ
อ่า
ซึ่งเราจะมาแกล้งยายกันก็คือกูอะจะไปบอกยายว่าเออเนี่ยแฟนมาอะไรเงี้ยแฟนมาบ้านอะไรเงี้ย
อืม แฟนมาบ้าน
ให้
อะทำไมต้องหลอกยายว่ากูเป็นแฟนมึงด้วยทำไมเพื่ออะไรทำไมมันได้อะไรแล้วแต่กูจะได้อะไร
มันคือความจริงไง
มันไม่ใช่ความจริงแกล้งยายมึง
ใช่แกล้งด้วยกันเนี่ยแหละ
ว่าเป็นแฟนกัน
ใช่เดี๋ยวกูอาจจะไปบอกยายว่าแฟนมาบ้านอะไรเงี้ยให้ยายลงมาคุยกับแฟนหน่อยมาทำความรู้จักอะไรเงี้ยแต่คือมึงต้องพูดภาษาเกาหลี
ล่ะ อืม อ๋อ อ๋อเกาหลีอย่างเดียวใช่ไหมแล้วมึงจะพูดอะไร
เกาหลีอย่างเดียวห้ามภาษาไทยห้ามภาษาอังกฤษก็พูดภาษาเกาหลีกับมึงไง
หรอ
ใช่
มึงคิดว่ายายมึงคิดว่ายายเขาไม่รู้หรือไง
ยายไม่เคยรู้ว่ากูแบบพูดภาษาอะไรได้เพราะว่ายายไม่รู้ว่ากูแบบเรียนหนังสือวิชาอะไรอะไรเงี้ย
หรอ ยายรู้ป่ะว่ามีผู้ชายหลายคนอ่ะ ยายคงงว่า
<laughs> เบาอีซิมแหม
เออ
กูจะเตรียมให้ทีมงานอะเรียกกูออกไปข้างนอก
อ่า
แล้วมึงก็อยู่กับยายสองคน
เฮ้ย
เออมึงก็พูดเกาหลีใส่ยายเลย
แกล้งยายทำไมยายทำผิดอะไรอู้
เดี๋ยวใช่เออเพื่อความบันเทิงโอเคไม่แล้วตอนกูตัดคลิปเนี้ย
โอเค ได้ ได้ อืม
กูต้องไลน์ไปถามมึงแน่นอนว่ามึงพูดว่าอะไร
ได้
กูเรียกมึงว่าโอป้าไหมโอป้า
โอปป้า เออต้องแฟนต้องบอกชากิยา
ชาเกีย
อ่าชากิยา
ชาเกีย
ชากิยา
ชาเกีย ชาเกีย
โอ้ ชากิยาอะไรอย่างเนี้ยยายเชื่ออะไรลืมแล้วแหละ
คุณมี
คุณมี คุณมี คุณมีคุณมีจัง ให้ありがとうございましたはいพร้อมแล้วอีกคือไอไปกัน
โอเคไปกันค่ะ
คุณหมี
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะปลุกยายก่อนนะคือยายอยู่ในห้องนอน ยาย ยาย
อะไร
เบสพาแฟนมา
พาแฟนมา
ใช่ แฟนมาส่งที่บ้านอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อเหรอ
ยายอยากเจอปะแฟนเบส
อยากเจออยากเห็นหน้า
เดี๋ยวยายแต่งตัวเสร็จแล้วลงไปข้างล่างแล้วกัน
ใส่อย่างนี้ได้ไหม
เอาใส่แบบดีๆหน่อยอ่ะเอาไม่โป๊อ่ะเพราะว่าแฟนเบสมาครั้งแรก
안녕하세요. 안녕하세요.
แปลว่ายังแปลว่ายัง
เขาบอกว่าสวัสดียายนั่งตรงนี้
โอ
할머니 오래간만에 할머니.
ก่อน้
สวัสดีสวัสดี
안녕하세요.
ยายมานั่งตรงนี้ก่อนมา
เออ
아, 안녕하세요.
นี่แฟนเบสเพิ่งคบ
แฟนเบสเหรอ
ใช่เป็นชาวต่างชาติ
예, 남자친구예요.
นั่งก่อนนะเป็นชาวต่างชาติ
예, 남자친구예요.
นั่งชาวต่างชาติ
예, 남자친구예요.
นั่ง
남자친구. 잘 지내셨어요?
ใช่ยายนี่เขาเป็นแฟนเบสชื่อว่าซิม
สิ่ง
제 이름은 심규태고요. 저는 지금 뭐 베스랑 이제 교제한 지 한 1년 정도 됐습니다.
เออ เออ
예.
ยายลองพูดกับเขาดิเขาฟังภาษาไทยออกแต่ว่าเขาพูดกลับไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่
เออ
네.
อยู่บ้านใดล่ะทะละยายคนอีสานคนจังหวัดชัยภูมิ
아, 체품. 아, 체품 알죠? 저 그 이산 쪽 그게.
อ่านี่คนอีสาน
아, 이산 거기 그 솜탕.
อ่าตัวเป็น
솜탕.
เขาบอกว่าเขาเคยกินส้มตำ
แฟนเบสเตะ เอาติ
아, 솜탕 너무 맛있어요. 아, 그 할머니가 좋아한다고 했지 그거. 어?
เอ๊ะว่ากับมันเดียวเห็นหน่อย
어. 예, 할머니.
ยายบ่หูเรื่อง
예?
ยายบ่รู้เรื่อง
아, 얄벌룰라. 아, 제가 태국말 잘 못해가지고요.
ไม่เป็นไรยายเดี๋ยวเขาพูดแต่ยายพูดอะไรเขา
예. 근데 할머니, 예, 저 다 알아들어요.
ฟังออก อ่าใช่
예. 아니, 저 그 할머니가
น้องเก๋
나는 나 불편한 거야. 내가 태국말 못해서.
น้องเท่งก็เดี๋ยวถามกัน
아,
น่ารักไหมยาย
진짜.
ไม่น่ารักพูดไม่รู้เรื่องอะ
อ๋อ
안 귀여워? 왜 할머니 나 안 귀여워 왜?
น้องยายเจ้าเมื่อกี้
엄마 나라 귀여워. 나라 귀여워 나라.
เขาบอกว่าเขาน่ารักนะ
어, 나라. 아, 이거 ไม่น่ารักอ่ะ
อ้าวก็
เธอนั่นแหละไม่น่ารักเพราะเธอพูดบ่หูเรื่องยายบ่รู้เรื่อง
어. 모후리양?
อืม
ชื่อจริงเขาชื่อคิวเท
규태야 규태.
คิวเท
할머니 이름이 저
ได้คุณหมี
미.
อืม
มี
อืม
미 할머니야.
นี่เบสบอกเขาว่ายายชื่อคุณมี
อ๋อ
군미 만나서 반갑습니다.
มายินดีที่ได้รู้จัก
เออ
오, 오, 잘하네.
อ๋อ
응.
เขาพูดเก่งมากเลยยายคุยกับเขาได้นะเขาฟังออกฮะ
เบสเบส พอดีงานลูกค้ามีปัญหาลูกค้าขอคุยด้วยหน่อยตอนนี้ด่วนมากเลย
ตอนนี้เลยเหรอ
เออต้องแก้งานตอนเนี้ย
งานอะไรงานลูกค้าพรุ่งนี้นะ
เออ งานลูกค้าที่จะต้องลงให้ลูกค้าใช่ใช่เลยต้องให้เบสเป็นคนคุยเพราะเขาจะขอแก้นิดนึง
เขาโทรมาเหรอ อ๋อ
แป๊บนึง
โอเค
ไม่เจอคน
เดี๋ยวไปแก้งานลูกค้าก่อนเดี๋ยวยายคุยกับแฟนเบสไปก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวเอา damage กับเอาชิวแล้วเราจะได้
คุยอะไรคุยยังไม่เป็น
rank ขึ้นโอเคปะ
ลองคุยดูเขาฟังรู้เรื่อง
제가 열심히 제가 조금 씩 예,
อ่า
열심히 한번 해석해 볼게요.
They were gonna hungry
ไม่ได้ขึ้น
아, 그래. 갔다 와. 어, 갔다 와.
เดี๋ยวยายอยู่กับเขานะ
그래.
เดี๋ยวเบนมาแป๊บนึงโอเคไป
ป่ะป่ะ
ไม่ต้องเรียกดิ
นี่เธอรักหลานสาวยายเหรอ
어,
น่าจะได้
좋아한 지 조금 됐어요. 좋아한 지 조금 됐어요. 그러니까
เหรอ
ไม่น่ามากอะ
น่ารักไหม
어? 나락이요, 나락. 나락 이요.
น่ารักเหรอ
예. 근 데, ผู้ชายเยอะมากค่ะ
เออ ไม่มี
없어?
อืม
어. 근데 저번에 저기, 그,
เขาสวยไหม
우준, 우준.
อูจุนอันนั้นพี่ชายมั้งหญิงเคยมาบ้านอยู่
아, พี่ชัย
อืม
어, พี่ชัย 아,
อืมเธอเป็นคนดีไหมเนี่ย
어, 왜, 착해요.
อืมถ้าเป็นคนดีก็โอเค
아, 감사합니다.
อืม
저, 착해.
ก็หลานสาวยายเป็นคนดี
아, 예.
อืม และสวยด้วย
아, 예. 저는
อืม
저는,
ทำดิ
เออ
ทำ
아, 죄송합니다. 예. 어, 제가 잘 돌볼게요. 잘 돌볼게요. 아, 할머니는 어떤 음식 제일 좋아해요? 쏨땀 ชอบไหมครับอ่ะ
ชอบ
어, 쏨땀 ชอบ
เฮ้ยเหลือสองตัว
어, 땀, 쏨 땀 เป็นไหมครับผม
ทำเป็น
ตำเป็น ชอบกินส้มตำปูปลาร้า
เออ
ส้มปูปลาร้าวะ
เออ
แซ่บเลยแซ่บเลย
เออ ปูปลาร้าแซ่บ
พริก พริก คือ
แต่กินเผ็ดเผ็ดไม่ได้
มันอยู่ตรงโรงงานเหรอ
อ่าครึ่งเม็ด
เออ
ครึ่งเม็ดไม่ใส่ผักชี
เออ เออ
อ่ะ그렇게 해요. 베스 เปลี่ยนแฟนบอย
อืม
아 เปลี่ยนแฟนบ่อย
อืม
아 그렇구나.
เออ
자주 바꾸는 구나.
ชุบได้แต่ระวังต้องตั้ง
아, 나쁜 애네, 쟤. 나쁜 애.
ไอวอลแล้วก็ชุบ
어, 나쁜 애야. 아, 그렇구나.
สองอันตั้งไอวอลสองอันแต่ตั้ง
음. 야, 다 했냐? 야, 다 했냐? 어?
เฮ้ เสร็จแล้ว
어, 그 래. 아, 잘했어? 어때? 저, 루카가 뭐래?
นี่
괜찮대?
วันจะเก๋
어, 다행이네. 어.
ยายคุยกับเขาเหรอคุยเยอะเลยเหรอ
คุยเยอะแหละ
เขาใช้ได้ไหม
จะได้
เนี่ยเพิ่งคุย
감사합니다.
อืม
กันได้ไม่นานเองเนี่ยแล้วเขาก็เลยมาส่งที่บ้านวันเนี้ย
อ่ะ
หน้าตาเป็นไง
어,
ดีปะ
หน้าตาดี
아, 감사합 니다.
หล่อ อืม
เขาดูรักเบสปะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
หนูไม่รักเวท
ทำไมอ่ะ
มันหล่อ
อ้าว
มันหล่อกลัวมันมีแฟนเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
뭐 하는 거게?
감사합니다. 감사합니다.
เฉลยได้แล้ว เฉลยได้แล้ว
뭘 찰러이가 뭐야?
ว่าแต่ว่ากูมันการที่จะเฉลย
왜ภาษาจีนนะ 뭐라는 거 야?
เอา
มันพูดไทยได้
เอาเปียงว่าบอกแต่ทีแรก ด่าได้บ่
나
เออ
나
ด่าสิหูจักบ่
나 나 나 대박
มึงจะด่ากูทำไม
อะไรนะอ๋อ
แล้วมึงจะด่ากูทำไม
ใช่ครับเมื่อกี้แกล้ง แกล้ง
ด่าว่าบอก
พูดไทยได้ผมคนผมเกิดที่นี่
ย้ายเจียบด่าเธอ อ่านว่ามัน ฟังภาษาไทยบ่หูเรื่อง เจียบด่าโอ้บักหมาเอ้ยกูคือสั่งแต่ว่าเว้าจังซี่ เจียบด่าว่า
ยายเขาพูดภาษาอีสานจริงป่ะ
อีสานอยู่
ใช่เหรอ อีสานจริงป่ะทำไมไม่เหมือนอีสานที่เคยฟัง
เออ
เขามีแฟนแล้วใช่
ยัง
ยังไม่รู้ยายจะไปรู้นู่นยายอยู่บ้าน
เอ
อ๋อ
อมึงอ่ะเออมึงอ่ะ
แล้วเขาพาผู้ชายมาบ่อยไหมยาย
ดีๆนะ
มีแต่เธอนี่แหละ
เหรอไหนยายบอกว่าเมื่อกี้มีอูจุนด้วย อ๋อโป๊แตก
ยายอะไรเนี่ยคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมไปตามช่องคิวเทนะเดี๋ยวมันน้อยใจอีกว่าเบนไม่ฝากช่องให้
คนก็รู้กันว่ากูก็ช่อง KyutaeOppa เนี่ยอันนั้นเลยก็ถ้าอยากติดตามก็ติดตามด้วยนะครับทุกคน
ใช่อยากให้เราทำอะไรอีกคอมเมนต์บอก
알았 어 알았어요
โอเค อ๋อมึงกูนะ
อยากกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามมาด่า KyutaeOppa ดา
จ้า จ้ามึงต้องใส่ซับด้วยนะคลิปนี้ มึงต้องเป็นคนใส่ซับคลิปนี้ โอเคนะดิวดีมากน่ารักมาก
โอนเงินคืนยัง
น่ารักมาก
โอ้ยมึงจับหมาแล้วมาจับหน้ากูเนี่ย
แหม ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ที่มึงจับมิโซยังมาจับผมจับหน้ากูเลยวันนั้นน่ะ
ตอนไหนแต่งเรื่องอีกแล้ว
ตอนที่กูไปบ้านมึงอะ
จริงเหรอ
แต่งเรื่องอะไร
โอ้
กูตัดคลิปแล้วกูเห็น
มึงอย่าพูดดังเดี๋ยวพ่อมึงก็ได้ยินเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แค่นี้แหละไม่มีอะไรขอบคุณนะ
โอนเงินคืนยัง
ไม่มีเงินไม่มี
왜
แต่
아 진짜
아 진짜
아 이거 뭐 야
이 게 뭐야
베스는
베스는
못생겼다.
못생겼다.
แปลว่าเบสไม่น่ารักบ๊ายบาย